บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรมเมสุลาสิทธิเพมาจอินทาจจะตุโลกาคัมภิรักขกาสมุทธาปุตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะคนละตละนิสัย นิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนนาคีปีศาจภูตการี ชัยยะชัยยะทุนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธานามุขชา ชัยยะชัยยะวารุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุละคันถกชัยยะชัยยะคัญชคนนัตตุลงสุกะละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวารุณมุขตาตา ชิตะทิตะเสนาเลปุณสุทธีนรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคลารัญญาภคเวชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะลักขเส สุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหรุสุโลฮโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพชยา ลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเจเตนะโสติ เตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชยตถาพัมมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทนาคา มเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชยตถาปุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจปาปิมัตโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมติตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสมมคณา มเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคปตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโยเยเทวะอสมิงคาเนอธิคตา ทีคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัตนังเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกะเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุ จัสสพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเช ตะวเนอนากัปปินติกตาอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ พทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสงภควาเอตทโวจา อุปาทาววิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวะสาธาตุมัธัมมติตาตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุทิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติ วิภัชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมติตาตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะตาตุ ธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิตวา อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติ ปัญญาเปติภัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิตตมนู อูหเด ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้น อัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังเครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกาลโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะ ปัญจเวคณะคะแปลสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอตุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมยาวาริตพัง อันเราจะพึงตายไปแน่แท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณจุดโถเขาอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินอลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังวริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโยเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีขายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถายาเทวตาวิสันติ วิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมชาเนนะปัตตุภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกโวสารามิกาธนปฏิอุบาสกา คามาจเทสานิคมาจอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวัตุเต ชลาภุเชเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ธาตุติรังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะติตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัมเพปิธัมมาจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุติภาวายสัตตนังสมิทธังเวตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชัง นิจจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติติยา ทานังทัทันตุสัทยาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ